สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในชั่วโมง การเรียนออนไลน์นะครับในวิชาพละศึกษานะครับ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่3นะครับในปีของเรานั่นเองนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับในชั่วโมงนะครับก็เป็นสัปดาห์การทบทวนนะครับเนื้อหาวิชานะครับ ที่คุณครูจะ สอบนะครับให้กับเด็กนักเรียนนั่นเองนะครับในกลางภาคนะครับก็ เป็น ชีตนะครับเป็นแนว สรุปนะครับเป็นแนวข้อสอบนะครับที่คุณครูให้เด็กๆนะครับ ได้ทำนะครับที่แจกให้เด็กๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ใน ชีตสรุปนะครับที่คุณครูสรุปให้กับเด็กๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับที่คุณครูจะออกสอบให้กับเด็กๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาดูที่หน้านี้กันนะครับเด็กๆอันนี้ก็ ในบทนี้นะครับในเรื่องนี้ก็จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับในหน้าที่41นั่นเองนะครับ ในเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับคุณครูก็ สรุป เนื้อหานะครับชีตนะครับที่คุณครู ได้แจกให้เด็กๆนะครับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับให้เด็กๆได้ไปอ่านนะครับทบทวนนะครับในเนื้อหาต่างๆนะครับที่เรานั้นนะครับเคยได้เรียนมานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ จะมาสรุปนะครับให้เด็กๆได้ดูกันนะครับมาที่ข้อที่1เลยนะครับในเรื่องที่1นะครับการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวนะครับในท่าทางที่ถูกต้องนะครับ อันนี้นะครับคนเรานะครับก็ มีการเคลื่อนไหวนะครับร่างกายส่วนต่างๆของเรานะครับในชีวิตประจำวันนะครับอย่างเช่นการนอนนะครับการคลานการนั่งนะครับการยืนการเดินการวิ่ง การกระโดดอันนี้นะครับก็ล้วนเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ ในท่าทางการควบคุมร่างกายนะครับในการเคลื่อนไหวท่าทางที่ถูกต้องนะครับก็คือเป็น ท่ ขั้นพื้นฐานเลยนะครับในการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับก็คือการนอนการคลานการนั่งการยืนการเดินการวิ่งการกระโดดนั่นเองนะครับนับตั้งแต่เรานั้นนะครับเป็นทารกนะครับจนเจริญเติบโตเป็นเด็กนะครับเข้าสู่วัยผู้ใหญ่นะครับและ วัยสุดท้ายนะครับวัยผู้สูงอายุนั่นเองนะครับซึ่งการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับก็จะเกิดจาก การสั่งงานนะครับของส่วนสมองของเรานั่นเองนะครับที่สั่งให้กล้ามเนื้อนะครับและกระดูก ส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะครับทำงานนั่นเองนะครับ หลักการเคลื่อนไหวนะครับหลักการการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานนะครับก็ มีอยู่3ประเภทด้วยกันนะครับก็คือ ท่าทางการควบคุมนะครับท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกาย ขณะอยู่กับที่นะครับ2แล้วอะไรครับขณะเคลื่อนที่นะครับ และก็สุดท้ายนะครับ3นะครับ ขณะใช้อุปกรณ์ประกอบนั่นเองนะครับเรามาดู ในข้อที่1กันก่อนนะครับข้อที่1นะครับการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับขณะ อยู่กับที่นะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับร่างกาย ของร่างกายนะครับโดยที่ไม่มีการเคลื่อนที่ไปไหนนั่นเองนะครับก็คือเป็นการเคลื่อนที่ที่อยู่กับที่นะครับอย่างเช่นนะครับ 1.1 นะครับการก้มตัวนะครับไปด้านหน้านั่นเองนะครับก้มตัวลงนะครับใช้มือทั้งสองข้างนะครับแตะพื้นนะครับ2นะครับ เป็นการย่อยืดนะครับ3นะครับยืน เขย่งนะครับกางแขนนั่นเองนะครับแล้ว 1.4 นะครับ ก้มแตะยืดตัวนะครับ 1.5 นะครับยืนบิดลำตัวนะครับ ทั้ง 5 ท่านี้นะครับก็ ล้วนนะครับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับขณะอยู่กับที่นั่นเองนะครับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับขั้นพื้นฐานนะครับ ในการ ควบคุมนะครับท่าทางการเคลื่อนไหวของเรานะครับมาดู ข้อที่2นะครับการควบคุมนะครับท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะครับ การควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่นั้นนะครับก็ เป็นการเคลื่อนไหวนะครับส่วนต่างๆนะครับ ส่วนอวัยวะของเรานะครับของร่างกายเคลื่อนที่จากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับ 2.1 นะครับ การเดินต่อเท้านะครับก็คือ เดินกางแขนนะครับก้าวเดินต่อเท้า ไปข้างหน้านะครับโดยส้นเท้าของเท้าที่9นะครับแตะปลายเท้าของเท้าหลังนะครับ เดินต่อเท้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้เป็นเส้นตรงนั่นเองนะครับ นักเรียนดูในหนังสือก็ได้นะครับในหนังสือจะมีรูปนะครับให้เด็กๆได้ดูนะครับแต่ในหน้านี้นะครับคุณครูได้สรุปเนื้อหานะครับให้เด็กๆนะครับได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อเด็กๆนะครับจะได้ นำไปสอบได้นะครับ 2.2 นะครับ เดินถอยหลังนะครับ 2.3 นะครับกระโดดไปข้างหน้านะครับ และสุดท้ายนะครับ 2.4 นะครับ การกระโดดพับเข่านะครับให้ส้นเท้านะครับ แตะก้นนะครับอันนี้นะครับก็ เป็นการควบคุมนะครับท่าทางการเคลื่อนไหวขณะเคลื่อนที่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับมาที่หน้านี้นะครับก็ต่อจากหน้าเมื่อกี้นะครับ ในเรื่องของการควบคุมร่างกายนะครับให้เคลื่อนไหวในท่าทางที่ถูกต้องนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็เป็น ท่าทางการเคลื่อนไหวนะครับเมื่อมีอุปกรณ์ประกอบนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็เป็นการโดยใช้นะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ประกอบนะครับขณะเคลื่อนไหวนะครับ และ แบบอยู่กับที่นะครับและแบบเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ ในหน้านี้นะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ1นะครับขว้างลูกบอลนะครับเข้าประตูนะครับหรือ โยนลูกบอลนะครับให้เข้าโกนั่นเองนะครับ โดยการถือลูกบอลนะครับด้วยมือข้างที่เรานั้นถนัดนะครับ ยืนตรงจุดขว้างลูกบอลนะครับให้ เข้าประตูนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการฝึกนะครับการควบคุมท่าทางนะครับการเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อ มีอุปกรณ์ประกอบนะครับ มาดูข้อที่ 3.2 นะครับ โยนลูกบอลนะครับให้ลงตะกร้านะครับ ใช้2มือนะครับถือลูกบอลไว้นะครับโยนลูกบอล ออกไปให้ลงตะกร้านั่นเองนะครับในจุดที่เพื่อนเรานั้นนะครับยืนอยู่นะครับ3นะครับ นั่งทุ่มลูกบอลนะครับกับคู่ตัวเองนะครับนั่งหันหน้าเข้าหาคู่นะครับ แล้วใช้มือนะครับถือลูกบอลไว้ให้อยู่เหนือศีรษะของเรานะครับทุ่มลูกบอลออกไปนะครับให้คู่นะครับส่งกันไปนะครับสลับไปมานะครับ 3.4 นะครับอันนี้ก็จะเป็นการยืนนะครับและรับลูกบอลนะครับกับคู่ตนเองนั่นเองนะครับก็คือยืนหันหน้านะครับเหมือนกับท่านั่งเมื่อกี้เลยนะครับในระยะห่างนะครับ ระยะห่างกันประมาณ3 ก้าวนะครับคนหนึ่งนะครับจับลูกบอลนะครับด้วย2มือนะครับ โยนและรับลูกบอลนะครับสลับกันไปมานั่นเองนะครับ 3.4 นะครับโยนลูกบอลเล็กนะครับหรือลูกเทนนิสนะครับสลับมือนะครับให้มือข้างใดข้างหนึ่งนะครับจับลูกนะครับโยนลูกบอลนะครับ เล็กนะครับหรือลูกเทนนิสนะครับแล้วรับมืออีกข้างหนึ่งนะครับโยน สลับไปมาสลับไปมานะครับอันนี้นะครับ ทั้ง5ตัวอย่างนี้นะครับก็เป็นการควบคุมนะครับ ท่าทางการเคลื่อนไหวเมื่อมีอุปกรณ์ประกอบนั่นเองนะครับ 4 หัวข้อที่4นะครับสุดท้ายนะครับ ประโยชน์นะครับของการควบคุมนะครับการเคลื่อนไหว อย่างถูกต้องนะครับ ก็จะมีประโยชน์ด้วยกันนะครับ4นะครับ4ตัวอย่างนะครับ1นะครับ เคลื่อนไหว ด้วยท่าทาง ต่างๆนะครับได้อย่างมั่นคงนะครับและ คล่องแคล่วว่องไวนั่นเองครับประโยชน์ในการควบคุมนะครับท่าทางการเคลื่อนไหวของเรานะครับ2นะครับ ปฏิบัติกิจกรรมนะครับด้วยท่าทางต่างๆนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็จะได้ ในการ ปฏิบัติกิจกรรมนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ 4.3 นะครับสามารถเคลื่อนไหวนะครับได้อย่างปลอดภัยนะครับและสุดท้ายนะครับ มีบุคลิกภาพนะครับที่ดีและ รูปร่างนะครับของเรานั้นก็จะ สมส่วน อีกด้วยนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับในเนื้อหานะครับที่คุณครูนะครับ จะออกสอบนะครับ ให้กับเด็กๆนั่นเองนะครับในเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับเด็กๆก็ อย่าลืมไปอ่านนะครับและทบทวนนะครับในวันที่เรานะครับจะสอบนะครับเพื่อเด็กๆจะได้มีคะแนนนะครับเยอะๆนั่นเองนะครับเด็กๆก็จะได้สอบได้นะครับอย่างมั่นใจนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูอีกหน้าหนึ่งนะครับ มาดูที่หน้านี้นะครับอันนี้ก็เป็นกระดาษใบงานนะครับ เป็นแนวข้อสอบนะครับที่คุณครูให้เด็กๆนะครับได้ลองไปฝึกนะครับไปทำกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับนักเรียน มาดูที่คำชี้แจงนะครับให้นักเรียนนะครับตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ ก็คือ1นะครับการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายนะครับโดยไม่มีการเคลื่อนที่นะครับมีอะไรบ้างนะครับเด็กๆจะตอบยังไงก็ได้นะครับในเรื่องของ การเคลื่อนไหวร่างกายส่วนต่างๆนะครับโดยที่ไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ จะเขียนแบบ ในการใช้ชีวิต ประจำวันก็ได้นะครับในการเคลื่อนไหวร่างกายของเรานั้นนะครับโดยไม่มีการเคลื่อนที่นะครับหรือ โดยการนำ การเคลื่อนไหวนะครับของกีฬานะครับมาเขียนก็ได้นะครับ มาดูเฉลยนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายส่วนต่างๆนะครับ ของร่างกายนะครับการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆนะครับของร่างกายโดยไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ มีอะไรบ้างนะครับก็คือ การนอนนะครับการนั่งการยืนนะครับอย่างเช่นนะครับการก้มหน้านะครับไปข้างหน้านะครับ ย่อยืดนะครับหรือยืนกางแขนนะครับ หรือถ้าในชีวิตประจำวันนะครับก็คือการยืนแปรงฟันนะครับในตอนเช้านะครับ ยืนเคารพธงชาตินะครับ หรือยืนเคารพคุณครูนะครับ ในตอนเช้านั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็ เป็นการเคลื่อนไหว ส่วนต่างๆนะครับ ของร่างกายโดย ที่ไม่มีการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ มาดูข้อที่2นะครับเฉลยข้อที่2ยืนตรง ย่อเข่าลงนะครับจนรู้สึกน่อง รู้สึก ตึงที่น่องนะครับและ ยืดขาเขย่งปลายเท้าขึ้นจนรู้สึกว่าน่องตึงแล้ว สลับ สู่ท่ายืนตรงนะครับท่านี้ มีชื่อว่าอะไรนะครับเราเคยได้เรียน ไปแล้วนะครับเราก็จะรู้แล้วนะครับว่าท่านี้คือท่าอะไรนะครับหรือเด็กๆนะครับดูในหนังสือก็ได้นะครับในหนังสือ มีรูปภาพนะครับประกอบ อยู่นะครับ ท่านี้นะครับ ก็ เป็นท่าย่อยืดนั่นเองนะครับ มาดู เฉลยนะครับ ในข้อที่3นะครับ ยืนกางแขน ก้าวเดินต่อเท้าไปข้างหน้า โดยให้ส้นเท้าของเท้าที่ก้าวแตะปลายเท้าของเท้าหลัง เดินต่อเท้าไปเรื่อยๆให้เป็นเส้นตรงนักเรียนคิดว่าเป็นการเคลื่อนไหวแบบใดนะครับ เราอ่านช้อยเราก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าการเคลื่อนไหว ในรูปแบบนี้เป็นเคลื่อนไหว ในรูปแบบใด เฉลยนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นั่นเองนะครับเพราะ มีการเดินก้าวเท้านะครับ เราก็รู้แล้วนะครับ 4นะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างนะครับท่าทางการเคลื่อนไหวนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับขณะเคลื่อนไหว มา1ข้อนะครับ เรามาดูกันนะครับเฉลยนะครับ อย่างเช่นนะครับครูยกตัวอย่างนะครับ1ข้อนะครับเราบอกคุณครูบอกว่า1ข้อใช่ไหมครับเราก็ยกตัวอย่าง1ข้อนะครับ โยนลูกบอลนะครับให้ลงตะกร้านั่นเองนะครับ นี่นะครับก็เป็น ท่าทางนะครับการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ ขณะเคลื่อนไหวร่างกายของเรานั่นเองนะครับ มาดูข้อที่5นะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างนะครับกีฬานะครับที่ใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับขณะเคลื่อนไหว ทั้ง การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับและแบบเคลื่อนที่นะครับมา5กีฬานะครับ เราก็คิดไปเลยนะครับว่า กีฬาใดบ้างนะครับที่ใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับในการเคลื่อนไหวนะครับ ร่างกายของเรานะครับ มาดูเฉลยนะครับ เขียนเป็นข้อๆก็ได้นะครับแบบคุณครูนะครับ1นะครับฟุตบอลนะครับ อุปกรณ์ก็คืออะไรนะครับลูกฟุตบอลนั่นเองนะครับบาสเกตบอล อุปกรณ์ก็คือลูกบาสใช่ไหมครับ เปตองอุปกรณ์ก็คือลูกเปตองนั่นเองนะครับอุปกรณ์ในการ เคลื่อนไหวนะครับ ตีนะครับปิงปองนะครับอุปกรณ์ก็คือไม้นะครับกับลูกนั่นเองนะครับ แบดมินตันนะครับ5นะครับสุดท้ายนะครับ5นะครับแบดมินตันนะครับก็อุปกรณ์ก็คือไม้นะครับกับลูกเหมือนกันนะครับนี้นะครับก็ เป็นการเคลื่อนไหวนะครับร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ แบบ อยู่กับที่นะครับหรือ แบบเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหน้านะครับ มาต่อนะครับในหน้านี้นะครับข้อที่6นะครับจากภาพนะครับเราดูภาพนะครับจากภาพ เป็นท่าการเคลื่อนไหว แบบอยู่กับที่คือท่าอะไรนะครับ ท่าอะไรนะครับเด็กๆท่านี้ เป็นท่า นักเรียนเห็นภาพอยู่นะครับกำลังทำอะไรนะครับยืนบิดตัวใช่ไหมครับ ตอบนะครับ ยืนบิดตัวนะครับในท่านี้นะครับ ก็เป็นท่ายืนบิดตัวนะครับ ไปทางซ้ายนะครับบิดตัวไปทางขวานะครับแล้วกลับมาหน้าตรงนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นการ บิดตัวนั่นเองนะครับ ภาพข้อที่7นะครับจาก ภาพนะครับเป็นท่า การเคลื่อนไหว แบบใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับคือท่าอะไรครับท่านี้นะครับ อันนี้เห็นเด็ก2คนนะครับอีกคนนึงนะครับกำลัง โยนลูกบอลนะครับเข้าประตูนั่นเองนะครับ ก็เฉลยนะครับขว้าง ลูกบอลนะครับเข้าประตูนะครับหรือขว้างลูกบอลเข้าโกลนั่นเองนะครับ8นะครับ จากภาพนะครับ เป็นท่าทางการเคลื่อนไหว แบบเคลื่อนที่นะครับคือท่าอะไรนะครับเห็นภาพก็รู้แล้วนะครับเป็นการ เดินไขว้เท้านะครับไปข้างหน้านะครับและเดินไขว้เท้านะครับถอยหลังนั่นเองนะครับ ในหนังสือก็มีนะครับเด็กก็ดูในหนังสือก็ได้นะครับ9นะครับ จากภาพนะครับเป็นท่าทางการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ประกอบคือท่าอะไรครับ อันนี้นะครับ ท่าอะไรนะครับเฉลยนะครับ โยลูกบอลเล็กหรือลูกเทนนิสสลับมือนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อที่10นะครับ ให้นักเรียนบอกประโยชน์การควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกาย อย่างถูกต้องนะครับการประโยชน์นะครับการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวอย่างถูกต้องนะครับก็มีอยู่4ตัวอย่างด้วยกันนะครับก็คือเฉลยเลยนะครับ 1. การเคลื่อนไหว ด้วยท่าทางต่างๆได้อย่างมั่นคง คล่องแคล่วว่องไวนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์นะครับ ในการควบคุมนะครับการเคลื่อนไหวนะครับได้อย่างถูกต้องนะครับ และ2นะครับปฏิบัติกิจกรรมนะครับด้วยท่าทาง ต่างๆนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับประโยชน์ในการควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับและ3นะครับ สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัยนะครับและ4สุดท้ายเลยนะครับ ประโยชน์ในการควบคุมการเคลื่อนไหว ร่างกายของเรานะครับ มีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ และมีรูปร่างสมส่วนนั่นเองนะครับ ก็เฉลยหมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหน้าหนึ่งนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับเด็กๆวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับในเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับ คุณครูก็ได้ทบทวนนะครับสรุปเนื้อหานะครับและเฉลยแนวข้อสอบนะครับ ที่คุณครูให้เด็กได้ทำนะครับ เด็กๆทำได้กันบ้างไหมครับ ส่วน ในแนวข้อสอบนะครับที่คุณครูให้ทำนะครับคุณครูก็จะออกข้อสอบนะครับ ประมาณที่คุณครูให้เด็กๆทำนะครับที่เป็นแนวข้อสอบนะครับแต่ในข้อสอบของกลางภาคนะครับก็จะเป็น ข้อสอบปรนัยนะครับ ข้อสอบกานะครับกขคนะครับงนะครับ คุณครูก็ อยากจะให้เด็กๆนะครับทบทวนนะครับเนื้อหาอีกรอบหนึ่งนะครับในเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับก่อนที่เรานั้นนะครับจะสอบกลางภาคนะครับ นักเรียนก็ ดู ในหน้าที่ 41 นะครับถึง 49 นะครับ ส่วนวันนี้นะครับคุณครูก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณครูหวังว่าเด็กๆนะครับจะสอบได้คะแนนเยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรานะครับมาพบกันใหม่นะครับหลังจากสอบเสร็จกลางภาคนะครับ ส่วนวันนี้นะครับคุณครูก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ